สร้างเพิ่นว่าทุกคนนั่นคือ เพิ่นว่าบัดเฮ็ดและลังบักใหญ่ป๊าดโถบ่ไหวเพิ่นว่าลุบแน่นี่เนาะ
ลังใหญ่โพดเลย
ลังใหญ่โพดเลยบ่ ลุบแล้วเนาะ โอ้ทุกคนเอ้ย คือทางสร้างเพิ่นว่าอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านแม่นบ่ โอ้เพิ่นอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านทุกคนเนาะอยากได้เท่าไรอันข้าวบ้านนี่แบบว่าขอกินน้ำกินในนี่อยากขอน้ำบ่าวสัญญา
อ้าย
คิดด้านด้วยด้านขาวดู
เข้าบ้าน
ทุกๆเว้ย
ยกไปเลยเว้ย พี่พี่เอาตัวนี้
ไรก็เคยเว้ากันวันนี่
โอ้
นี่นั่นเอาดิถูกกันเด้อ
ทางนั้นบ่ได้ยินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเงยหน่อยเพิ่นเพิ่นว่าแบบนี้เนาะก็คือเพิ่นอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ใบน้อยนี่ใบละแสน
แท้แท้จริงแล้วอัน เพิ่น อัน
ใบน้อยนี่ใบละแสน
เฮ็ดเพิ่นว่าลังใหญ่เนาะ ใบละแสน
อืมใบน้อย
โอ้เฮาจะได้ขอน้ำสางเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
เออ เอออันแหละเออนำเลย
เออเออ
ตัวนี้
ใส่ปัดลมปัดซ้ายเลยพี่น้องเอ้ย
เอามาจุใช้กันเลยได้ เอามาปลดลมมาจุใช้เลยได้
บ่ จุแล้วว่ามือมันลูบอยู่
เออกระจุละ
น้องพอดีกับข่าวหนา
อันบดีก็
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเอาหม้อนั้น
เออ
โผล่มา ปิดนี่
เดี๋ยวเด้อ บ่ตีได้จะตกปะนั่น
บ่ติ้งก็คือว่าดึงขึ้นดึงลงอยู่เนาะ
เออ นำตุนมัน เอาตอบก่อน
แต่ต้องทรงนี่นะ โอ้ยจกยาก จงอย่างบ่ ตัวนั้นมันสิขาดแต่พูดแท่งทุกอย่างมันสิลุลูกสิไปเก็บอยู่ตาราง
ตอกเจ็ดขาวก่อนยัง
เอาตามสั่งเพิ่นว่าเนาะ โอ้ ไปซื้ออยู่ไสกะแลมฮะ เท่าไรนะฮะ ไปซื้อให้เลยนะ
ออกมาเรื่อยๆ
เอาเราจะซื้อให้สร้างเพิ่นกินเนาะทุกคนแบบเย็นๆเนาะเพิ่นโอ้แดดแห้งเลยทุกคนเลย เอาใส่ในน้องเอานี่นี่นี่
เป็น นะเกี่ยวฮอกเกี่ยวเกี่ยวบ่
เอาสิพันเด้อ
เกี่ยว
โบเด็กหน่อยลายเอาอีกเอาอีก <coughs> ยันบ่พอกินเนาะทุกคนเนาะ
มันเมื่อคืนน่ะปะตะโก เออมันมันบอกขาวๆเออเออ
เออก็ใส่แล้วใส่ในหันแล้ว มันสิรัดมันสิรัด
มันชอบ
ไหลมาเลย
เอา น่าจะพอดอกสิบสี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากไปเจาะเจาะทั้ง
ที่ทับเจาะแจ๊ะเป็นทางนี้
เจ้ามันอยากเจาะ
บ่สัญญาเอ้ย
เป็นไงก่อ
ใส่สวรรค์แน่น
ที่อยากใช้เกี่ยวเพียงเด้
ใส่ตะปูนี่ก็ได้
ตะปูแหว่โอ้ยเห็นมาไล่บอลแล้วก็ได้
ตะปู ตะปูสักที่นี่เออ
ประตู เอออยากตอก
แล้วมันหีบเสือเอาเลย
ประตูแหว่นี่
ตะปูเกี่ยวมันบ่ได้แน่นใช่มันนี่ได้
เออ
บ่เพราะว่าอันตัวนี้หัน มันสิบ่เฮ็ดกระโดกเกเดบ่เนาะ
บ่
ผู้เกี่ยวเกี่ยวมันสำนีบ่แหวมัน
ตะปูเกี่ยวมันจะงามไร
ก็เลยแก่มัน
เจ้าว่าซ้ำก็บ่แปรจับผมบ่
อืม
หรือว่าใส่
เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังใส่อัน
เกี่ยวสัน
เกี่ยวเนาะ
ปัดลมหรือปัดทรายปัดทรายเนาะ
เกี่ยวประมาณ สามสิบเซน
ใช่ครับ
ปัดทราย
อืม โอ้ย งาม ขับพ่อ แต่พูดนะมันใหญ่กว่านี้ ถ้าพูดก็ต่อกันฮะใหญ่กว่านี้จังน้อย
มันใหญ่แล้ว
ทั้งเอื่อยเพิ่นก็ขุดอยู่เนาะทุกคน
พูดตอกเป็นลึก
คือบ่าวสัญญาสื่อในพักและเพิ่นจะขุดนานอยู่เนาะเพิ่นโอ้ ไปได้นี่ฮะโอ้จามอีกบ่นี่ฮะยามันบ่แนน ยามันบ่แนนจามอีกทุกคน
มาจอมาจอจอใช้ นี่ได้โดย
เนาะ
จอตู้คอมพิวเตอร์สิครับ
มันว่าก็ใส่ตะปูใหญ่นี่เด้อเว้ย
เพิ่นจะใส่ปันล่มทั้งนี้ทุกคนแหละเพิ่นจะมุ่งเลยเพิ่นว่าเนาะ จะมุ่งเบิ่งเพิ่นว่า ให้มันซี่ห่มๆ
ใส่
ที่แรกเพิ่นว่าจะแอมก่อน
ใส่หัว
ไปได้สร้างเมื่อยบ่
ขาวได้ ใส่หัวสีหัวเด้อ
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
เอามันเดินเด้
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่
สร้างเพิ่นว่าทุกคนนั่นคือ เพิ่นว่าบัดเฮ็ดและลังบักใหญ่ป๊าดโถบ่ไหวเพิ่นว่าลุบแนวนี้เนาะ
ลังใหญ่โพดล่ะ
ลังใหญ่โพดเลยบ่
อืม
ลุบแล้วเนาะ โอ้ทุกคนเอ้ย คือทางสร้างเพิ่นว่าอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านแม่นบ่ โอ้เพิ่นอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านทุกคนเนาะอยากได้เท่าไรอันข้าวบ้านนี่แบบว่าขอกินน้ำกินในนี่อยากขอน้ำบ่าวสัญญา
โอ้ย
คิดแต่ด้านด้วยด้านขาวดู
เข้าบ้านก็
ทุกๆด้วย
นี่พี่เอาตัวนี้
ใช่ก็เคยเว้ากันวันนี่
โอ้
นี่นั่นจะเอาดิถูกเด้อ
ทางนั้นบ่ได้ยินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเงยหน่อยเพิ่นเพิ่นว่าแบบนี้เนาะก็คือเพิ่นอยากขอกินน้ำกินในน้ำข้าวบ้านเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ใบน้อยนี่ใบละแสน
แท้แท้จริงแล้วอัน เพิ่น อัน
ใบน้อยนี่ใบละแสน
เฮ็ดเพิ่นว่าลังใหญ่เนาะ ใบละแสน
อืมใบน้อย
โอ้เฮาจะได้ขอน้ำสางเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทั้งทีมงานของเขาเจ้าเนาะเฮาก็สิได้ให้เล็กๆน้อยๆเนาะ ทางทีมงานเขาเจ้าเขาจะเฮ็ดแบบสำเร็จมาเลยหั้นนะสาง และเฮาก็จะให้เพิ่นอยู่ทุกคนเนาะ ก็จะขอกันหั่นแหละน้ำจิตน้ำใจทุกคน
เม็ด
เฮาก็ต้องได้ให้เพิ่นแน่เนาะ พอได้เพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดต่อทุกคน
มันยาวไล่
พ่อที่ทำบริษัทไทยตัวหน่อย
โอ้ไหนไปหอด
ไปเลยว่าจะว่ามุ่งก่อนแต่พัดลมท่านก่อน
เออใส่เลยนะ
ที่แรกเนาะบ่าวสัญญาจ้างเฮือนหลังนี้ทุกคนก็คือมูลค่าเนาะ
แมทบ่
ราคาเนาะราคาเฮ็ดเฮือนนี่ก็คือ
ใส่มาเลยใส่ไปเลยไปเลยจะตัด
แปดล้านทุกคน
ตัวเจาะ
แปดล้านบัดนี้บ่าวสัญญามาให้เพิ่นเฮ็ดคันไดนี่ก็ผู้ที่เป็นเก้าล้านเนาะ เพิ่นก็ตกลงว่าเฮ็ดทุกคน บาทเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเลยฮะจะ
ลังบักใหญ่ ทางสางเพิ่น <laughs> ทางสางเพิ่นว่าโอ้บาสนาลุบแนวนี้ว่าลุบลุบลุบแล้วว่ะ ลุบแล้วลังไงลิล้อว่าเขาเจ้าจ้างกันนักกว่านี้ว่าเนาะ แต่ทางสางเพิ่นจะข้ออัน เข้าคาบ้านประตูทุกคนเนาะ เพิ่นจะข้อกินน้ำกินในหรือว่าเพิ่นอยากได้น้ำเนาะก็คือปองหน่อยหันเขาเจ้าจ้างกันแถวนี้จะเป็นปองละแสนเนาะทุกคน ก็คือมีอยู่อัน หกปองเนาะก็ได้หกแสนเนาะแต่ว่าเฮาสิขอน้ำเพิ่น ก็สิให้เพิ่นอยู่เนาะ โอ้ได้มาแล้วบ่นะฮะ ใช้ให้น้องน้อยทั้งนั้นแน่ ย้ายให้เพิ่นในดูแล้วก็เอามาพี่อัน หาก้อนนะมาพี่เอามามาอายสิเอาหาก้อนก็ได้แต่ที่เหลือแหละให้เขาเจ้ากินอยู่หลุม เนาะทุกคน เอามาหาซี โอเคเอามาอีก อืม มาแล้วบัดนี้ ของเย็นๆมาเตาะปากสางเนาะทุกคนเนาะ ครับมันเลือกกามาทั้งผิดเนี่ยเด้อ
เอาตะปูตะปูตั้ง มันจะไหว อืมต้องใครต้องมันฝ่ายมันบ่แตกดอกตะปูแน่นอน ฮะ
เอาสาง
เด้ ใจขอบใจขอบใจ
ปึ๊บ
คืออยู่
คนละไม้ละมือเนาะ ของเย็นๆมาให้สางกินทุกคนโอ้เฮาก็คิดน้ำเพิ่นคือกันเนาะทุกคนแต่ว่า เพิ่นที่แหลกเนาะก็หาสางมาใช้กับบ่ได้เนาะมาเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ และเฮาก็เลยมาหาเพิ่นทุกคน เฮาหาเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาหาในบ้านนี่มันบ่ได้เนาะเขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเจ้าว่ามันใหญ่โพดเนาะแต่ว่าทั้งสร้างทั้งนี้พัด บังเอิญว่าตกลงได้กันเนาะทุกคน บาดเพิ่นมาเฮ็ดแล้วป๊าดโธ่เพิ่นคิดเพื่อสิเฮ็ดแล้วทุกคน เพิ่น เลยขอเนาะ ขออยากได้ค่าเข้าประตูทุกคนเนาะ โอ้แต่ว่าเฮาก็สิบอกทั้งเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ
เขามันเมียเด้
สิบอกทั้งเอื้อยอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นอยากขอ เล็กๆน้อยๆเนาะเฮาก็สิให้น้ำจิตน้ำใจเนาะทุกคนเนาะ
มันบ่ไทยนาโพนะเก่ง มาตลาดซิโนว่า
ระยะถูกก่อน
สูบมันนา เขางานแล้วอยากสูบโลด
อ่ะเป็นยังก่อนว่าได้เป็นจังซี่
คันสูบยาก็อยากสูบคู่คนเลยเนาะ
กันเด้อ
เอาสูบยาก่อนก็ได้
อ้ายบ่ได้ต่อบ่ซะน่ะฮะ
ไหน
นั่น
เอาไปจากต่อ
ต่อยัง เออหาใจเบิ่งนี่ก่อนตรองมัน บ่เดินบ่บ่คุ้งบ่นะ นี่นี่ตัดก่อนก็บ่
เนาะทุกคน
อ่าหาก็ช่องลองหลับก่อน
ตอนนี้เพิ่นใส่
ตัดก่อนแม่
แล้วมันอยู่เทิงนะเขาบอกอยู่เทิง
ปัดลมปัดทรายและเพิ่นก็จะมุ่งเพิ่นว่า
เฮ็ดได้เก่านี่
ก็มันน่ะก็พอดีตอกจะหัดเลยตีนมัน
ถ้ามันอยู่เทิง
ดึงเลยดึงเลยอย่ามันหักดิดึงลงไปพุ่น
มันเทิงบ่อยาก
ตัดเองเนาะ
ไฟตัดหัวขาวเลยบ่ตัด โอ้ธนูนะ
ไว้นี่นะ
อย่าเหยียบเด้อแทน
ทางนั้นจะสูบน้ำไว้เนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นสิได้เทปูนเนาะ โอ้ ขุดไวๆอยู่ทางนั้นเนาะ โอ้ปลาใบสูบบ่เป็นเนาะนี่เนาะ โดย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  จะสูบไว้ทุกคนเพราะว่าเฮาเทพื้นและ มันจะสูบน้ำบ่ได้เนาะเพราะว่ากว่าจะดินแห้งจึงจะสูบได้เนาะทุกคน
พูดไปแม่นอยู่พุ่น
โอ้เอาสบายดีไอ้สบายดี
สบายดี้
โอ คุณนานเนาะ อันนี้ไปข้อนะข้าวเจ้าบ่นี่ มันสิเป็นอยู่บ่ปลูกไปสิ
เป็นอยู่มัน
เป็นเนาะ ผักหยังอันนี้เขาเจ้าเอิ้นอันนี้
พักแถว
ผักแพ้วเนาะ เอาไปสุบใส่กบใส่เขียดเนาะทุกคนจังจะแสบผักอันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเอาดินออกไปป่านหั่นเนาะ มาจากมีอันนั้นลายเนาะไอ้เนาะก็คือหากไผ่เนาะ หากไผ่จะลาย เอาสบายดีห้ำหน่อยสบายดี สบายดี
ฟองเอ้ย
โอ้กินบ่นม กินนะสบายดีสันสบายดีดู โอ้สบายดีบ่เป็นบ่ได้กินนะนมแหละเนาะทุกคนเนาะ
งอมือขึ้นไป
อันนี้คือลูกชายลาเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะทุกคน แต่บ่แม่นลูกของอายเพิ่นก็คืออายเพิ่นมาสู่เมียวังได้นี่ทุกคน จะมีแต่ลูกเมียเนาะ แต่ลูกเพิ่นยังบ่ทันได้เถือ นี่หมักถั่วจะปลูกแถวหัวโพนนี่
โดย
แล้วก็เฮ็ดอันนั้นให้มัน
ปลูกแถวหัวโพนนั่นแหละ ปลูกหมากพริกหมากกะถั่ว
โดยโดยโดย
ปลูกหมากพริกนำ
ปลูกหมักพริกหมักถั่วน้ำเนาะ
โดย
ทุกคนเนาะอันนี้จับเห็ดนานผักบง แต่ที่บ่ได้ก็คือผักกาดผักสลัดทุกคน มันบ่มีเนาะ น่าจะเป็นเบอร์อื่นบ่าวสัญญาจะเสริมให้เพิ่นอีกเทื่อนึงทุกคน
คอยยังตำนามขอจะอาบอยู่ ตอนเที่ยง
โอ้ ลายลีลูกลานนี่เนาะ
ลายลูกหลาน
อีช่างติดหนาหันหำ
โอ้ยขนมกินขนมติดแล้วก็เห็ดดาวในน้ำผาก
เอ อดาวนั่นน่ะผากเนาะ
เออ
โอ้โดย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  เพิ่นจะสูบไว้ทุกคน สูบไว้เพื่ออัน ได้อาบมื้อแรกเนาะ สูบไว้หลายๆหลดเอื่อยสูบไว้ประมาณว่ากระพุ้ยหนึง พอได้อาบ มาแล้วมันสิยากในการสูบน้ำเนาะทุกคน เฮาสิพาไปเบิ่งทางสางเพิ่นเนาะ สังกะสีคู่มือนี่มันอยากบ้างทุกคนเลย อยากบ้างแห้งบ่คือตะกี้เนาะกล้าแขกล้าหานนี่โอ้ มันจะดีเนาะอันนี้อ่อนนี่เลยนี่ ก็อ่อน
เออตัวไปเลยจังปาที่ผมอยู่ต้นมันมันก็บอกกับตุ่มตะลุมมัน
เอาจะเช่นตัวบัวเขาดิ
ขึ้นอีกจะน้อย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 
หืม
เสมอกันแล้ว ต้นมันนี่
เออให้มันจะเมื่อกันหั่นแหละ
ต้นทั้งลุมนี่
เออนั่นแหละจังหวะ
เอาเอาหนักต่อก่อน
เนี่ย
เอา
เอาเด้อ
เอาบัดนี้
มันหมูสูงพอบ่
ถึงแล้วลง
เออเพียงหัวเขาบ่
ลง
เอาเอาเจ้า
ยามันมันแล้วก็จะนะ
หม้อนี่พันมันทะเล ป้ามาเอาน้ำมันเยอะแล้วน้ำมันบ่พอบ่พ่อใหญ่ บ่พอ
ทำรอยหาชีพพร้อม
อืม
เด้อ
เขาเจ้าว่าเอาตะปูตอกแตกคือบ่เห็นแตกเนาะ
แตกฮะ
ให้สะพานเรา
เอาเงากว่านี้อีกด้วย
โอ้โดยโดยอันนี้ชันบ่
ท่าน
มันตกไปแน่มันยาวๆกว่านี้จังหน่อยพอดีงาม
มันผัดบ่มี
นี่เดี๋ยวที่สักที
อ๋อไม่แต่แบบนี้แหละ ตะปูตอกสังกะสีจะมีแต่เท่านี้ได้
มันเหลื่อมกันได้คือกัน
สีเส้นก็ได้แต่พูดจากสี
อืมเอาเด้อเด้อ
อ่า
ทำไมเด้อ
เออ เราเราจำ
เอาได้ให้หยุดหยุดลงคือว่า
ทั้งเทิงคือว่ามันบ่เทิง
ต่อขาต้นนั้นก็พระต่อขาตีจากคุณ
ว่าทั้งเทิงคือว่ามันบ่เทิง
เดี๋ยวครับว่า
ต่อไหม
จะมันยังสิต่อ
โอ้เริ่มงามมีซีซั่นแหละทุกคนบัดนี้เนาะ
เจาะกับบ่ถูกข่าวกันวิ
อี
บ่ถือ ลงอีกสามเส้น
ของไหลสี่เส้นแล้วเนาะ
เออ
ทำอะไร
ยามันแล้วจังตอกไหม
ห้าหกพอดี
ว่าแล้วยันเพิ่นคิด
ยิ้มเขาน้ำแล้วเฮ้ย
เนี่ยกะเอาหน่ะว่ากัน คิดจะไม่ถือแล้วกะเอา
มันก็สิใหม่เนาะ
กะใส่หมัด กะใส่หัวขา เดี๋ยวบนเพียงแล้วด้วย
นี่
เพียงที่ไหน
อยู่นี่นี่ขึ้นไปนี้
เออเพียงตัวนี้ได้ตัวนี้มันนูนได้ดู
ตัวนั้นเออตัวนั้นมันอยู่ตรงกลางเลย
ตัวนี้ได้ขาวตัวนั้น
เออทำเพียงกันนะเอาเนาะ
ไม่มอบเอาบ่
เพียงก็ได้
โอ้ยมันเขา หักแล้วแต่ผู้เหียกันเลย
โอ้งามอีหลีทุกคนเลยบัดนี้เนาะ
มาที่ต้องหากับผ่านเนาะ
ก็มันนั้นน้อยหนึ่งก็ตะปูนั้น ต่อก่อนพวกมันแล้วก็
เฮ้ย
คล้ายๆคือทรงโมเดิร์นทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ได้ฮักแบบทรงโมเดิร์นเนาะ แต่ว่าเฮาจงลวดยาวเลยเนาะ แต่ว่ามันอยากขายคือกันทุกคน เอาทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าเนาะทุกคนจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสัญญาในทุกคนเพราะว่า
เออ
ช่องน้อยๆเนาะที่ว่าเฮา
เออ เออไม่นั่นแหละ
ตั้งความหวังหรือว่าความพันทุกคนอยากช่วยเหลือคนที่ ครอบครัวอนาถาเนาะทุกคนคือครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะ จังได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกคนจังได้ก็ ขอบใจ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปบ่าวสัญญาขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขผู้สุขคนสาธุ